สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะนำเสนอนะครับเหรียญ พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่3นะครับรุ่นหนึ่งรุ่น2นี่ทำไปเยอะแล้วนะครับก็เลย จากนี้ไปก็เลยมีความตั้งใจว่านะครับมีความตั้งใจส่วนตัวนะครับว่า จะทำเหรียญพระอาจารย์วันให้ครบทุกรุ่นนะครับจริงๆเราก็ทำไปหลายรุ่นแต่ทำเฉพาะที่เล่นหากันหลักๆนะครับก็เลยคิดว่าอนาคต ก็น่าจะมีการเล่นหากันเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยพยายามค้นหาเหรียญย่อยๆที่ตัวเองมีอยู่นะครับแล้วก็จะ อันไหนมีนะครับครบหรือพอเปรียบเทียบได้ก็จะหยิบมาทำก่อนนะครับก็เลยมาถึงคิวเหรียญรุ่นที่3พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับปี 2516 นะครับรุ่นแรกรุ่น2เนี่ยปี 14 นะครับ รุ่นแรกรุ่น2ปี 14 แล้วก็มาปี 16 นะครับปี 16สำหรับเหรียญพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับ นะครับที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นรุ่นแรกรุ่น2นะครับแล้วก็เหรียญหม่อมจรุงนะครับหม่อมจรุงนะครับ ส่วนเหรียญรุ่น3เนี่ยนะครับ เหรียญรุ่น3นี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงสร้าง ปี 2516 นะครับสร้าง2เนื้อ สร้างเนื้อทองแดงนะครับเนื้อในเป็นเนื้อทองแดงแต่สร้าง2แบบก็คือรมดำกับกระไหลทองนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นบล็อกหนังสือใหญ่กับหนังสือเล็กนะครับหนังสือใหญ่กับหนังสือเล็กนะครับหนังสือใหญ่กับหนังสือเล็กนะครับแล้วก็เป็นทองแดงรมดำทองแดงรมน้ำตาลกระไหลทองนะครับก็จะมีอยู่เท่านี้ไม่มีเนื้อพิเศษไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้ออื่นๆนะครับราคาเล่นหากันก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยคราวนี้มาดูวิธีการแยกบล็อกแยกพิมพ์นะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ในมือก็4เหรียญ4เหรียญก็จะเป็นอย่างละ2เหรียญนะครับอย่างละ2เหรียญก็คือหนังสือเล็กกับหนังสือใหญ่นะครับ ก็วิธีสังเกตก็ไม่ยากนะครับไม่ยากแล้วนะครับไม่ยากในที่นี้ก็คือ พอดูออกด้วยตาเปล่าเหรียญเก๊ยังไม่เห็นนะครับเหรียญเก๊ยังไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็นเหรียญเก๊นะครับ นะครับ วิธีการดูนะครับวิธีการดูง่ายนะครับดูตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือก็คือตัวหนังสือชุดตัวหนังสือเนี่ยนะครับตัวนี้จะเล็กหน่อยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเล็กหน่อยนะครับตัวนี้จะเล็กหน่อย ส่วนบล็อกตัวซ้ายมือนี่คือตัวหนังสือเล็กนะครับตัวหนังสือเล็กขวามือนี่คือตัวหนังสือใหญ่ นะครับตัวที่เห็นกระไหลทองเยอะจะเป็นตัวหนังสือใหญ่ก็คือตัวขวามือเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเอาเรื่องความละเอียดสวยงามเนี่ยนะครับคมเนี่ยนะครับผมให้ ตัวหนังสือเล็กนะครับถ้าลงกล้องตัวหนังสือเล็กจะสวยกว่าเส้นเสี้ยนเยอะกว่านะครับราคาเล่นหากันก็ยังหลักร้อยตอนนี้ก็บางท่านก็อาจจะยังแยกบล็อกไม่ออกนะครับแยกบล็อกไม่ออกเนี่ยก็ให้ดูนะครับให้ดูว่ามีอยู่2บล็อก เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ชม อันนี้เป็นตัวหนังสือเล็กนะครับตัวหนังสือเล็กเห็นไหมครับ ตัวหนังสือเล็กก็จะเขียนวัด อภัยดำรงธรรมนะครับหรือเราเรียกวัดภูผาเหล็กจังหวัดสกลนครนะครับก็จะเขียนพระอาจารย์วันอุตตโมอันนี้คือหนังสือเล็กนะครับหนังสือเล็กนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลายเซ็น นะครับแล้วก็มีดอกบัวสีเหลานะครับแล้วก็อัฐบริขารนะครับ พิธาภิเษกที่หนองคายนะครับวัดศรีเมืองก็เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดศรีเมืองจังหวัดหนองคายนะครับปี16นะครับปี16ครับปี16ตัวตัดนะครับคราวนี้มาดูตัวตัดดูตัวอักษรใหญ่ก่อนนะครับตัวอักษรใหญ่นะครับตัวอักษรใหญ่ก็จะเขียนเหมือนกันเพียงแต่ว่าขนาดตัวหนังสือเนี่ยตัวอักษรนี่จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าแล้วก็จะชิดขอบหน่อยนะครับ จะชิดขอบหน่อยนะครับถ้าลงกล้องเนี่ยความคม ของตัวอักษรตัวบล็อกเนี่ย เหรียญ ตัวอักษรเล็กตัวหนังสือเล็กเนี่ยจะคมกว่านะครับอย่างพวกดอกพิกุลดอกจันพวกนี้ครับปลายก็จะแหลมปิดเลยครับแล้วอย่างบริเวณเส้นผม นะครับเส้นผม นะครับเส้นผมจมูกอะไรพวกนี้นะครับ ตัวหนังสือเล็กจะคมกว่าแล้วก็ถ้าลงกล้องนะครับลงกล้องฝั่งเนี้ยก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอากล้องลงให้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับต้องขออภัยจะลอง เพราะว่าคลิปหาคลิปออนไม่เจอนะครับ หาวิธีก่อนนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าลงกล้องก็จะเห็นนะครับเนี่ยบริเวณศีรษะพวกนี้นะครับ จะมีรายละเอียดเส้นเสี้ยนเยอะกว่านะครับเยอะกว่านะครับ นะครับ นี่คือตัวหนังสือเล็กนะครับตัวหนังสือเล็ก นะครับตัวหนังสือเล็กนะครับ หัวเนี้ยตัวอักษรนะครับเห็นไหมครับที่ผมบอกจะมีรายละเอียดชัดเจนนะครับไปลงไปแหลมพวกดอกพิกุลเนี่ยนะครับดอกจันดอกพิกุลเนี่ยนะครับก็จะชัดเจนกว่านะครับตัวอักษรก็จะแหลมกว่าคมกว่า นะครับสำหรับตัวหนังสือเล็กนะครับ ตัวหนังสือเล็กกับตัวหนังสือใหญ่คราวนี้มาดูตัวตัดนะครับตัวตัด ดูความหนาเหรียญนะครับความหนาเหรียญของทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ จะ เพี้ยนกันอยู่นิดนึงนะครับนิดนึงจะไม่เท่ากันจะไม่เท่ากันตอนแรกผมจับตอนแรกเนี่ยนะครับ เล็กก็จะบางกว่านะครับในส่วนตัวผมนะครับเท่าที่ผมจับมาเนี่ยนะครับ นะครับ ตัวตัดก็เหมือนกับว่าของตัวตัด ตัวอักษรเล็กเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดชุดหนึ่ง นะครับตัวตัดชุดหนึ่ง นะครับก็จะเพี้ยนกันอยู่นะครับลักษณะขอบตัดตัวอักษรใหญ่ ก็จะเป็นตัวตัดชุดหนึ่งนะครับตัวตัดชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ตัวตัดให้ดูนะครับ นะครับดูฝั่งนี้ด้วย นะครับดูหลายๆมุมนะครับ นะครับ นะครับ ลักษณะตัวตัดก็ ผมตีว่า เป็นคนละชุดตัวตัดเลยนะครับคนละชุดตัวตัดเลยนะครับความหนาเหรียญก็คนละหนา แล้วก็ดูหูเหรียญนะครับอนาคตถ้ามีการเล่นหากันเนี่ยนะครับ หลังห่วงเหรียญเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เป็นเอกลักษณ์มากสำหรับเหรียญยุคนี้นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ตัวหนังสือใหญ่นะครับเนี่ยนะครับหลังหูเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือเล็กก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็จะเพี้ยนกันอยู่หน่อยนึงนะครับนะครับเห็นกันอยู่หน่อยนึง นะครับ วิธีแยกนะครับ ตัวหนังสือเล็กเส้นเสี้ยน จะนะครับด้านบนศีรษะนะครับตัวหนังสือเล็กนะครับ แล้วเหรียญตัวเนี้ยสภาพคมด้วยนะครับพอสภาพคมก็เลย ง่ายเลยนะครับง่ายเลยนะครับเส้นเสียนนะครับนี่ นะครับตัวอักษรเล็กนะครับตัวหนังสือเล็ก ตัวหนังสือใหญ่ สือใหญ่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เหรียญก็ใช้ด้วยนะครับก็เลยเทียบต้องหาเหรียญสภาพใกล้ๆกันนะครับนะครับใกล้ๆกันมาให้ดูนะครับ นะครับ ก็พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับเหรียญ พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับเหรียญพระอาจารย์จะสร้างกันอยู่หลักพันเหรียญนะครับ 2,000 3,000 มีเหรียญรุ่นแรกที่สร้างเยอะหน่อย 10,100 เหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นอื่นก็ 3,000 5,000 อย่างเงี้ยนะครับหลักพันนะครับไม่เยอะก็แล้วจำนวนการสร้างค่อนข้างที่จะลงไว้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นเหรียญเกจิยุคเดียวกันก็อาจจะไม่ได้มีจำนวนลงละเอียดแต่ของพระอาจารย์วันเนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียดเรื่องจำนวนการสร้างจำนวนรวมนะครับให้เล่นชัดเจนนะครับให้เล่นชัดเจนดังนั้นก็ถือว่าเป็นสายอีสานอีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งรุ่นนะครับที่กำลังมาก็คือสายพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับดังนั้นก็ลองค้นดูนะครับเผื่อท่านเจอก็ลองหยิบมาส่องมาเก็บไว้ก็คิดว่าอนาคตราคาก็น่าจะ ขยับขยับขยับขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะทำเหรียญ รุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าก็มีเก็บไว้เยอะหลายรุ่นอยู่นะครับสำหรับพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกด Subscribe สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดนะครับสำหรับท่านที่กดแล้วติดตามชมตลอดก็ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเหรียญพระอาจารย์วันเนี่ยนะครับตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับเล่นหากันนะครับ ต่อไปก็ อันนี้เหรียญรุ่น9นะครับเหรียญรุ่น9เหรียญรุ่น9นี่มี ทองแดงแล้วก็มีทองแดงกระไหลนาคด้วยนะครับเหรียญนี้คมเลยนะครับคมเลยเดี๋ยวว่างๆจะทำให้ชมนะครับจะทำคลิปมาไว้ให้ชมก็จะไล่ทำไปให้ครบทุกรุ่นนะครับนี่คือเหรียญรุ่น9นะครับเหรียญรุ่น9นะครับมันก็เรียกเหรียญดาวแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ นะครับเหรียญตอกโขดเหรียญรุ่น9เหรียญนี้สวยเลยนะครับสวยเลยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่น่าจะปี220นะครับปี20นะครับ20ก็เอาไว้ว่างๆจะทยอยทำคลิปลงให้ชมนะครับเหรียญพระอาจารย์วันบางเหรียญก็จะมีดีไซน์เหมือนเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผู้สร้างก็จะเป็นทีม กลุ่มเดียวกันทำนะครับอย่างตำรวจเล็กตำรวจใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคล้ายๆกันนะครับก็เป็นเกจิยุคเดียวกันนะครับก็น่าเล่นหาดีนะครับก็น่าเล่นหาดีน่าสะสมราคายังหลักร้อยอยู่เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นย่อยๆนะครับก็แนะนำ นะครับให้ลองหันมาเก็บมาสะสมดูนะครับก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญรุ่น3พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับปี 2516 นะครับ วัดอภัยดำรงธรรมวัดภูผาเหล็กนะครับจังหวัดสกลนครนะครับปัจจุบันก็อยู่อำเภอสองดาวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณครับ